ค่ะน้ำพาลุย channel FC ทุกท่าน สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนตอนสายๆจักหน่อยนะคะเนาะ มื้อนี้ก็เช่นเดิมเช่นเคยค่ะทุกท่านอยู่ประจำตำแหน่งค่ะ อยู่สวนอยู่ที่อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าแหละพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าจ้ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้ลมเย็นดีอยู่พี่น้องบ่ฮ้อนปานใดนะคะเนาะ พามาเบิ่งอันของปลูกไว้เมื่อวานนี้พี่น้อง มันเป็นจั่งใดนะคะ อันนี้คือ พวกโหระพาแล้วก็ต้นพริกเด้อพี่น้องที่นำปลูกไว้นะคะเนาะ เป็นจั่งใดเนาะคะวีวีพี่น้องเอ้ย ลมคักลมแน่ อยู่หน้าห้องน้ำอยู่ไร่อยู่นา พาชมบรรยากาศพี่น้องเบิ่งแหน่เวียกข่อยก็หลายแฮงเด้ เสาฝั่งนั้นก็ทันได้ฝังอยู่ค่ะพี่น้อง พุ่น อาลาดอยู่พุ่นพี่น้องเสาก็ได้ บ่ทันได้ฝังได้หยังอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ มื้อนี้ก็มาขึ้นโครงอีกแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันมื้อนี้สิเป็นคอกอีหยังนะคะ ตรงนี้นะคะ พี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เป็นคอกอีหยังอีกนะคะบัดนี้เนาะ อันนี้สิเอาไว้ใกล้ๆจักหน่อยพี่น้อง เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งถ้าดูนะคะพอได้ขายก็ขายพี่น้องเนาะ อันใดขายได้จับขายได้เฮาก็ขายหมดพี่น้องเนาะเฮ็ดธุรกิจเจ้าของเฮ็ดขึ้นมาเพื่อที่สิค้าขายล่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เป็นปีแรกนะพี่น้องเป็นปีแรกน้ำต้องบุกเบิกน้ำต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างพี่น้องเนาะ ปีนี้ก็ไปคือต่อแต่ว่าสิได้อันนั้นอันนี้ขายคือสิบ่คือพี่น้องปีนี้คือสิแม่นปีหน้าเพราะว่าปีนี้เป็นปีลงทุนแล้วก็เป็นปีเริ่มต้นของชีวิตน้ำพาลุย channel นะพี่น้องเนาะ ทางพุ่นก็ สิให้มันแล้วแต่ว่าบัดทีนี้ ว่าไม้ก่อนนำมาพ่อได้ไปตัดไม้อีกพี่น้องก็เลยเคิบบัดนี้ก็ทางบางนี้ก็ขึ้นโค้งแล้วบัดนี้มีว่าสิเฮ็ดคอกนี่ให้มันแล้วก่อนพี่น้อง จังได๋ข้อยก็สิให้มันแล้วพี่น้องคอกหมูข่อยนี่ราชาโดนแล้ว แต่ว่าก็อีกบ่โดนดอกพี่น้องเนาะ เพราะว่าจังได๋ก็ ปีนี้ก็เป็นปีบุกเบิกอยู่แล้วพี่น้อง น้ำมาเสียน ทั้งสิเอาน้ำอยู่สานั่นออกน้ำทั้งหดไปน้ำล่ะพี่น้องคันแม่นบกมันแห้งก็ น้ำมาสิเปลี่ยนน้ำนะพี่น้องเราต้องเลยเพิ่นมาเจาะน้ำตรงนี้ซะก่อนนะคะพี่น้องเนาะ ก็สิอีกโดนเติบอยู่ดอกพี่น้องเฮ็ดซุ่มนี้ไปซะก่อนน้ำว่าเฮ็ด ตรงนี้แล้วก็สิมาขุดหลุมอ้อมแดนนี่เนาะพี่น้องก็เอาแสแลมกันไว้นะคะ ทุกท่านเนาะเพื่อให้มันเป็นขอบเป็นเขตเป็นแบบส่วนโตพี่น้องเนาะ เป็นแบบส่วนโตค่ะฝั่งนั้นน้ำก็ยังบ่ทันได้ล้อมหลายเด้อพี่น้องมาหัวจะล้อมหัวมาฮอดตรงนี้นึงนะคะ ทุกท่านเนาะ หัวจาน ล้อมหัวมาเลยคอกหมูมาแดค่ะพี่น้อง ฝั่งทางนี้น้ำก็ยังบ่ได้ล้อมอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าก็สิเอาคอกหมูให้มันแล้วก่อนพี่น้องแต่ว่าตอนนี้สิเฮ็ดคอกน้อยๆนี่ก่อนนี่พี่น้องมาลุ้นกันว่าน้ำพาลุยเฮ็ดคอกอีหยังเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยติดตามนำกันเนาะพี่น้องว่าสิเป็นแนวใดเนาะค่ะพี่น้องเอาของมาครบแล้วก็สิตอกแล้วก็ใส่ตะไคร้ก็สิแล้วดอกพี่น้องค่อยติดตามนำกันค่ะ ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นโค้งไว้แล้วนะคะพี่น้องเนาะอันนี้ขึ้นโค้งแล้วจ้ะเดี๋ยวน้ำสิได้ย่างไปเอาไม้อีกสักคนพี่น้องเนาะ ไม้บ่ทันได้พอค่ะพี่น้อง ไม้บ่ทันได้พอจ้ะ ก็ ของอีหยังเนาะก็ค่อยติดตามนะพี่น้องว่าของอีหยังเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดน้อยๆไว้พอประมาณพี่น้องเนาะ เพราะว่าสิ่งที่สิอยู่ในคอกนี่ก็บ่ใหญ่ปานใดนะพี่น้องนะก็เลยเฮ็ดคอกประมาณนี้ล่ะค่ะท่านเนาะ เจอสังกะสีมุงไว้พี่น้อง สังกะสีมุงไว้เอาเนาะค่ะเดี๋ยวน้ำสิไปแบกไม้อีกก่อนพี่น้องเนาะ ไปแบกไม้มาซะก่อน ไม้บ่พอเนาะพี่น้องสิไปแบกไม้พุ่นละอยู่พุ่นทางสวนกอไผ่มันเก่าพุ่นละจ้ะ <coughs> มื้อนี้ไคแน่บ่ฮ้อนปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยู่ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวน้ำสิไปแบกเอาไม้ก่อนพี่น้อง เอาไม้ไผ่ทางพุ่นละจ้ะค่อยสิมาอีก แบกไม้ยาวไปจ้าทุกท่านพี่น้องแบกมาอีกก่อนจ้า ค่ะพี่น้อง โอ้ยฮ้อนหลายฮ้อนหลาย เมียพี่น้องเมีย ได้มาครบแล้วจ้ะพี่น้อง6ท่อนนะคะ อันนี้ไม้ที่น้ำแปลมาหันพี่น้อง ละ แบกมาตะพูนก่อไผ่พุ่นพี่น้อง เมียเติบ เมียหน่อยนึงค่ะพี่น้องเมียหลายเติบพุลาบ่น้อยดอก โอ้ย ข้าอยู่นี่มันล่มนะคะทุกท่านเนาะ อันนี้กระทาเบิ้งนะพี่น้องสิเป็นคอกหยังนะคะ บอกเลยว่าไม่ใช่สัตว์ใหญ่นะคะสิเป็นคอกหยังคอยเบิ้งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้นะพอดี channel ก็ฝากไว้สำหรับก่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในด้วยจ้าเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสู้ผู้สุขคนจ้าคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสวัสดีค่ะ มีอะไรมีอะไรพี่น้องมีอะไร